วัฒนธรรมจังหวัดตากร่วมกับอำเภอบ้านตาก จัดงานแสดงแบบผ้าไทย เทิดไท้สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
ที่บริเวณชุมชนคุณธรรมต้นแบบกาดต้าตง ตำบลตากออก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตากร่วมกับอำเภอบ้านตากจัดงานแสดงแบบผ้าไทย เทิดไท้สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากเส้นใยสู่ผืนผ้าภูมิปัญญาสู่อาภรณ์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้รับเกียรติจากนายสุภพิมิตรเปาริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานเปิดงานร่วมด้วย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตาก นายอำเภอบ้านตาก หัวหน้าส่วนราชการ เครือข่ายวัฒนธรรมเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ การจัดงานดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและส่งเสริมภูมิปัญญาการทอผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นรวมทั้งกระตุ้นให้เกิดค่านิยมการแต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพื้นเมืองอันจะส่งผลให้ผู้ประกอบการและกลุ่มอาชีพทอผ้าในจังหวัดตากมีรายได้เพิ่มขึ้นตลอดจนสนับสนุนการท่องเที่ยวก่อให้เกิดรายได้กระจายสู่ชุมชนอย่างรวดเร็วและทั่วถึงสำหรับไฮไลท์ของการจัดงานคือการแสดงแบบผ้าไทยซึ่งผู้ที่มาร่วมแสดงแบบผ้าไทยผ้าพื้นเมืองประกอบด้วยนายแบบนางแบบกิตติมศักดิ์จากองค์กรภาครัฐและเอกชนหัวหน้าส่วนราชการและนางแบบมืออาชีพจากเวทีการประกวดที่มีชื่อเสียงทั้งในระดับโลกและระดับประเทศสร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ผู้ที่ร่วมงานเป็นอย่างมาก